ว้าวพี่น้อง คืออ่อนซ้อนแท้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่าน มีสาวจันแรมกับบ่าวต้นตะลุยกับพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้ะ อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
ก็ไปลุ้นนำกันเด้อ ก็ก่อนอื่นก็ต้นตะลุยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
จ้ะ
ไปจังได๋ก็
ไปลุ้นไปชมกันเนาะจ้ะ
ครับผม
อีหยังแน่มื้อนี้
ปีนดอยลงมาเก็บเอาเด้อ
ไปมาข้างปีนเลย เห็ดละโงกขาวไข่หนึ่งจ้า มันเล็มเห็ดเด้อพี่น้อง
ผึ้งฝ้ายเด้อพี่น้อง ผึ้งไข่ก็ได้เนาะ มีสองดอก เป็นลางดอยลางป่าเด้อพี่น้อง ลางป่าก็มีรสชาติขม ลางป่าก็มีรสชาติบ่ขมเด้อพี่น้อง
เห็ดละโงกขาวจ้ะ จูมมาเนาะจ้ะเนาะ งามๆเลย ต้นจุ่มนี่
สองจุ่มห่างกันเล็กน้อย ป่าเพิ่นก็บ่ได้ฮกปานใดเด้อพี่น้อง
จ้ะ
สาวจันแรมก็เลยบ่ได้ใส่เกิบบูทมาพี่น้องเอ้ย ใส่เกิบซุบก็บ่เป็นหยัง เบาดีเนาะ <laughs> บ่อันตรายเด้อพี่น้อง ป่าแปนพี่น้อง
เห็ดขอไข่จ้า
โอ้
ไข่ขาวแล้วจ้ะเนาะ
บานเพ้อเวอร์
โอ้ เลย มีหอดจีนั่นเลยบ่ บานเพ้อเวอร์เลย พี่น้องนี่นะจ๊ะ ตูมบักใหญ่หนึ่ง
เห็ดเข้าไข่ด้วย
เจ้าจะไหนล่ะบ่าวตุ๊ ขาหักซะเนาะ โอ้โห ป๊าด อีโถ
เห็ดเข้าไข่หลวงเด้อพี่น้อง
มีแต่เห็ดอันก่อหลวง ที่เห็ดอันไข่หลวงจ้ะพี่น้อง
โอ้ย แม่นเพิ่นใหญ่คัก
นี่ค่ะ นี่ไง ไป เฮาไปหาตัวก่อใหญ่กว่านี้ ดอกนึงจ้า ดอกน้อยเนาะ
มื้อนี้มาตามล่าเห็ดเขาไข่เด้อพี่น้อง กับเห็ดกอแดง
ดอกนึงจ้ะ หน้าเขียว
เขียวเลยเนี่ย คนเด้อพี่น้อง พากันดีใจหัวฮือฮาฮือฮาอยู่ คนพี่น้อง คน เห็นบ่ เห็ดเขาไข่พี่น้อง ขาวอากลากนี่แม่พี่น้อง คน เย่กับน้องคนพากันเห็นเด้อ เพิ่นแบ่งกัน น้องเห็นก่อน เย่เพิ่นลงมา มาเห็นอีก เอ้า เริ่มเก็บไปที่นี่
นี่
เอาเก็บก่อน ด้วย ครับ
เมื่อยเลย
ตาจะแลมเมื่อยหลาย น้องเห็นแล่นมา
ฮะ
เอาเก็บ
เก็บเด้อ
น้องเก็บก่อนปะที มื้อนี้น้องเห็นเด้ บานเต็มตาเลยพี่น้อง ตัวนะป๊าด
เหยียบเด้อทางหลังนั่น
มันเฒ่า
เฒ่าแล้วบ่
เฒ่าแล้ว
ดีใจก็ดีใจ
ว่าจีมันไป
โอ้
อ๋อ
เต็มตา เต็มตาคือเขาไข่
หมู่เดียวเต็มตาเลยตัวนี้พี่น้อง ฮะ เดี๋ยวสาวจันแรมสิเก็บโดดทีนี้
พี่น้องเบิ่งจุ่มนี่จ้ะ
กอดกันอายะอยู่พี่น้องเนี่ย
เอาแล้ว
โรยดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง มันเกิดอยู่โพนเด้อเนาะ
จ้ะ เกิดอยู่โพน
เห็ด เขาจะเอิ้นเห็ดไข่โพน บ้านเฮาเอิ้นเนาะ อ๋อ พี่น้อง
มันเกิดอยู่นำอันหญ้าไม้นั่น หญ้าไม้แห้ง งามเนาะ
จีเพิ่นนี่เนาะ จีงามอยู่เด้เนาะ
จุ่มเนาะ
จีงามเนาะ
ละโงกเหลืองจ้ะ
สี่ดอก
สี่ดอก
ดอกเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเด้อเนาะ
ดอกน้อยๆ ไข่คือสิน้อยๆ นี่น้องเนาะ เห็ดละโงกเหลืองกำลังออก แต่ว่าหันฝนบ่มีล่ะพี่น้อง นี่ข่าวว่าสิตกอีกอยู่จ้ะฝน
วันที่เท่าไหร่ 28 นี่บ่
28 อื่น
มื้ออื่น
ไปนี่ล่ะจ้ะ
บ่แน่เด้อเนาะ
บ่แน่เนาะจ้ะเนาะ รอลุ้นฝนล่ะจ้ะ ละโงกจ้า น้องจุ๋ม ละโงกขาวเด้อจ้ะ พี่น้อง พอเห็ดละโงกขาวจ้า
จุ่มใหญ่ๆ เลย
จุ่มใหญ่ๆ เลย
มีสามจุ่มเด้อพี่น้อง
ให้น้องจุ่มหนึ่ง
น้องจองอีกจุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง
มาหันไปหญ้าเห็ดของให้เพิ่น
นี่เอาคืน
เอาคืน เอาคืน เอาคืน
แบ่งกันไปพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงเล็ม
ช่วงเล็ม
เล็มล่ะ ถ่าฝนเนาะ
เล็มถ่าฝน
มื้อนี้ขาวจานผาดเลยพี่น้อง กะตา
ขาจูนพูน นี่พี่น้อง เห็ดละโงกขาวบานสองบานจ้า ว้าว พี่น้อง คืออ่อนซ้อนแท้
เบิ่งมือสาวจันแรมพี่น้อง
พี่น้อง
นี่รักนี่เนี่ย
ป๊าด โอ้ ใจเต้นตึบตับตึบตับ แม่นเมื่อย เห็นเห็ดดอกใหญ่
พี่น้องเบิ่งแน่ ปื๊ดที่โต
บ่าวต้น มาหันเฮาเกือบเมียเนาะ บ่าวต้นเนาะ
บ่เห็นเห็ดกำลังสิอวยเมียพี่น้อง
พาสิพากันกลับบ้านว่าซั่น
แล้วย่างขึ้นมาเบิ่งใหม่ โอ้ย อัศจรรย์เลยพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เนาะ
โอ้ย ขนาดฝนบ่ตกเลยเนาะ บ่าวต้นเนาะ คันฝนตกนี่พี่น้องเอ้ย คือสิดีคัก บ่ตกอะ แค่อันเป็นอันนี้ก็ยัง
ดอกงามๆ
ก็ยังดีจ้ะพี่น้อง ก็สิดอกงามแฮง
ฝนบ่ตกนี่ล้างง่ายเด้อพี่น้อง เห็ดละโงกนี่
ก็เห็ดละโงกขาวเลยจ้ะพี่น้อง
ลักษณะเพิ่นจะแตกๆ พี่น้อง หัวแตกๆ
ค่ะ
อันนี้เห็นในสัตว์เลยพี่น้อง เพิ่นเห็นดอกแล้ว ไปพี่น้อง บัดทีนี้ฮอดเวลาแล้วเด้อย่างอ้อมดอยแล้วพี่น้อง มื้อนี้คนเพิ่นก็ โอ้ย ย่างไปทางใดก็พ้อคนเด้อพี่น้อง หมายใหม่นี่ก็ได้เนาะ เบิ่ง มาเบิ่งมื้อนี้เด้อ หมายใหม่
อลังการ
พี่น้อง นี่แต่บักใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
นี่แต่บักงามจ้ะ
นี่ของสาวจันแรมพี่น้อง ของน้องเด้อ
ได้แกงได้ป่นอยู่นะจ้ะเนาะได้ตำอยู่จ้ะ
ได้แกงได้ตำอยู่พี่น้องเห็ดเขาไข่กับเห็ดละโงกเด้อพี่น้องมื้อนี้
ไปแกงไปตำนะจ้ะเนาะ
เห็ดอัน ก็แดงโอ้เห็นดอกเดียว <laughs> มื้อนี้เพิ่นบ่เห็นเด้อพี่น้องไม้นี่ก็ได้ เอาจังได๋ต้นตะลุยก็สิได้ล่ำลากันก่อนล่ะพี่น้องจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ สวัสดีครับผม ไปล้างแกง พี่น้องดอกใหญ่ๆคือสิแกงแซ่บเนาะ